ยักษ์ตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นแล้วก็คิดว่าเป็นสัตว์ป่าจึงโฉบเอาตัวพระสุทนไปไว้ที่รังของมันนี่อันนี้
บินผ่าน
เป็นนกยักษ์สุทนใช่ไหมแล้วก็นี่คือรังใส่รังแล้วเมื่อถึงรังนก
มีใครจะเอาอะไรไหม
น้าพันจะไปไหนเหรอคะ
น้าหิวค่ะก็เลยจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย น้องสาไปด้วยกันไหม
ไม่เอาน้องสาวฟังนิทานดีกว่า
ใบก็ไม่อะค่ะเมื่อกี้ใบเพิ่งทำผัดซีอิ๊วไปแล้วใบก็ทำเผื่อพี่พันธุ์ด้วยเพราะฉะนั้นอะพี่พันธุ์ไม่ต้องออกไปไหนหรอก
พี่ว่าจะไปซื้ออย่างอื่นด้วยนะ ไม่เอาอะไรแน่นะ
ไม่ใช่ว่าออกไปหาใครนะ
จกให้
น้าพันไม่หิวแล้วเหรอคะ
ทำไมหน้าบึ้งจัง
น้าพันโกรธเราเหรอคะน้าใบ
ช่างเขาเหอะ